สวัสดีครับ สายประมง คนหากินตามฤดู มื้อนี้ก็มาได้ออกหมาย หมายใกล้เคียงกับมื้อวานนี่แหละครับ พี่น้อง ทั้งติดบ่วง ทั้งยิงปืนผา เด็ดๆ ครับ เจ็ดลาย ถึงสิบ่ใหญ่ก็คุณภาพแจ๋ว มันหยด ปริมาณและคุณภาพ หนูใหญ่บ่มีหรอกครับ หนูใหญ่อะ โซนนี้บ่มีหนูใหญ่ มีแต่หนูรุ่นนี้ครับ พี่น้อง ไซส์งามๆ พรานอีกคนหนึ่งกำลังไปล้างอยู่ครับ พรานเข้มกำลังไปล้างอยู่ ขัวหนูครับ อ่อมดึกมื้อนี้ อ่อมจัดซุมื้อละพี่น้อง รับประทานยามใดก็แซ่บยามนั้นละ อ่อมหนู มาสองพราน สายประมงกับพรานเข้ม เพื่อนเก๋อครับ เพื่อนต่างวัย มีเท่านี้นะครับ พรานโซนนี้มีเท่านี้ละ มีสองอ้าย พรานอื่นบ่กล้าออกบ้านดอก ย้านแพ้ ย้านแพ้พรานเข้ม สายประมง คนหากินตามฤดูครับ ยิงหนูรออากาศร้อน น้ำแห้งก็ได้ลงน้ำซีแล้วครับ หาปูหาปลาแล้ว ตอนนี้อากาศหนาว เย็นเจี๊ยบ แต่ก็ใจรักครับ มื้อนี้มาอยู่กับบรรยากาศเย็นๆ หนาวๆ ตามวิถีชีวิตของคนอีสานครับ ทำมาหากิน หากินตามฤดู สายประมง ลงช่องไป 7-8 ชั่วโมง บ่มีคนเบิ่งจักคนครับ โอ้ อยากอายย้อนหลัง ครับ บรรยากาศรอบมืดแปดด้าน เดี๋ยวติดตามผลงานมื้ออื่นเช้าครับ คงจะได้ลุ้นกัน โชคๆ มันๆ คนละ 30-40 ตัวครับ โอเคครับ